เปิดกฎเหล็กจักรวาลอาหลองตำนานเจ้าพ่อละครแอ็คชั่น จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับอาหลอง ฉลองภักดีวิจิตรหรือชื่อจริงก็คือบุญฉลองภักดีวิจิตรค่ะ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์สุดยอดฉายาในวงการขนานนามให้คือเจ้าพ่อหนังแอ็คชั่น มีผลงานกำกับภาพยนตร์มาอย่างมากมาย กับล่าสุดนี้นะคะ จะพาทุกท่านค่ะมาชมสำหรับอาหลอง ด้วยเจ้าตัวเองเปิดเผยนะคะว่าในเรื่องของกฎเหล็กของอาหลองเองเนี่ยพบว่าในการที่จะประสบความสำเร็จอาหลองให้ 11 ข้อนี้ในการที่จะตั้งใจในการผลิตผลงานออกมาคือ 1 เลย อาหารหลักซึ่งก็คือไก่ย่างเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย อาหารหลักของละครอาหลองต้องเป็นไก่ย่างเท่านั้น อาริจะไปกินอย่างอื่นเชียว ต่อให้ไปกินในป่ามีอาหารอย่างอื่นด้วยก็ตาม ส่วนเครื่องดื่มแน่นอนต้องเป็นกาแฟดำเท่านั้นค่ะ อย่าได้ริเอาชาอื่นๆมาเป็นอันขาด 2 นางร้ายในจักรวาลของอาหลองมักเป็นผู้หญิงที่สวยแซ่บจนบางครั้งเนี่ยสามารถกลบรัศมีความงามนางเอกได้เลยละค่ะ บางครั้งในนางเอกร้ายพวกนี้อาจจะโดนด้วยซ้ำไป ข้อ 3 จัดการในตอนกลางๆเรื่อง 3. นักแสดงสมทบอย่างกันภักดีวิจิตรเขาคนนี้คือนักแสดงในตำนานที่โผล่มาได้แทบทุกเรื่องในจักรวาลของอาหลอง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบทตัวประกอบ เอาจริงๆแล้วไม่ค่อยมีผลอะไรกับเรื่องมากนัก แต่บทของเขาจะเยอะมากจนบางครั้งเนี่ยกลบรัศมีพระเอกของเรื่องเลย 4. เอ็กซ์ตร้าเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยแล้วค่ะ เป็นที่เรียกได้ว่าลิ้วล้อของตัวร้ายในจักรวาลของอาหลอง เพราะหน้าที่ของคุณคือโดนพระเอกนางเอกพี่กัน และทีมงานฝ่ายพระเอกรุมกระทืบ ต่อให้คุณมีปืนคุณยิงไปเถอะ ยังไงก็ไม่โดน แต่ถ้าพวกพระเอกยิงนัดเดียวเท่านั้นแหละจอดเลยแหละค่ะ 5 คือฉากระเบิดไม่ว่าระเบิดภูเขา เผากระท่อมเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีในจักรวาลของอาหลอง งานสร้างอลังการไปก็จะเต็มไปด้วยแรงระเบิดมหาศาลค่ะ กระท่อมที่ทำจากไม้ไผ่มุงด้วยหญ้าคาจะระเบิดกระจุยกระจาย 6. อาวุธส่วนใหญ่เป็นปืนลูกโม่ ซึ่งในจักรวาลของอาหลองปืนลูกโม่จะมีคุณสมบัติยิงได้ไม่จำกัดลูกในสถานการณ์ธรรมดา แต่ถ้าสถานการณ์คับขัน ปืนจะยิงไม่ออกหน้าตาเฉย ซึ่งส่วนใหญ่สถานการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับฝ่ายพระเอกเท่านั้นค่ะ ส่วนปืนยาวจะต้องเป็น M16 กับลูกซองเท่านั้น 7. ฉากยิงกัน ฉากนี้จักรวาลของอาหลองเองเนี่ยจะต้องเน้นกันที่ยิงเรียราด เพราะทันทีที่คุณกวาดกระสุนออกไปใบไม้ใบหญ้าจะลาบเป็นหน้ากองไปทันทีค่ะ ทั้งที่มันก็ทำได้ยากในชีวิตจริง แต่ก็อย่างว่านะคะ มันก็คือจักรวาลของอาหลองค่ะ 8. เลิฟซีนคือในถ้ำหรือกระท่อมกลางป่าเท่านั้น สถานการณ์ที่คุณมีสิทธิ์จะเลิฟซีนกันได้หากคุณคือพระเอกนางเอกพี่กัน ซึ่งก็โดนส่วนมากนะคะ จะเป็นการนอนใกล้ๆ แล้วก็กอดกันโดยไม่รู้ตัว หรือว่าล้มทับกันแบบงงๆ ซึ่งพอรู้ว่าอยู่ในอ้อมกอดกันแล้วก็จะชอบแก้ พร้อมกับแก้เก้อว่าหนาวอะไรประมาณนั้น และถ้าหากสถานการณ์ที่ตรงนั้นเป็นกระท่อมก็จะถูกระเบิดตามกฎกันไปในข้อ 5 ข้อ 9 คือป่าดงดิบในจักรวาลอาหลองมันคือภูเขาหัวโล้น ซึ่งมักจะวนไปวนมาในภูเขาลูกเดิมนั่นแหละค่ะ 10 ยานพาหนะคุณจะได้ขับรถยนต์คลาสสิกสมัยสมบัติเมธานียังเป็นหนุ่ม ซึ่งยานพาหนะสุดหรูนี้มีสภาพเก่าโทรมใช้ขี่เวลาไล่ล่าหรือว่ายิงกันทั้งที่คนขับมักจะลูกแบบว่าเป็นลูกคนรวยตำรวจหนุ่มเท่ๆหรือไม่ก็เป็นนักเรียนนอก ข้อสุดท้ายเลยคือ CG ค่ะ ซึ่งก็ต้องยอมเลยนะคะว่า CG หรือคอมพิวเตอร์กราฟิกจักรวาลของอาหลอง จะเป็นการตัดภาพมาใส่ในละครดื้อๆ โดยไม่มีการเกลี่ยสีหรือทำให้มันกลมกลืนในฉากใด ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเสือนั้นถึงดูซีดกว่าสภาพแวดล้อม หากพบ 11 สิ่งนี้ในละครต้องบอกเลยว่า นึกถึงเลยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อาหลองจัดให้ค่ะ